ควานเจียวนะครับ วันนี้ควานเจียวนะมาช่วยนะครับอ่าไปแล้ว โอ้เป็นยังไงเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวชอบรถไถนะครับ ก็มาช่วยไถนะฮะ ค่อยๆดูกันไปนะครับว่า สิคือบอนะครับเนาะ อ่าควานเจียวก็นู่นนะครับ อยู่นู่นอยู่บนรถไถนะครับ นั่งไถอยู่ ได้อยู่ไปเลยไปเลย จมดอกยกขึ้นเลยเออยกหางวิ่งมาเลยมันลื่นเฉย มันลื่นมันลื่นมาเลยมาเลยเออได้อยู่ได้อยู่ โอ้พอได้อยู่นะครับเด้อ ควานเจียวของเฮา นะครับ แบตก็สิหมดบัดนี้อ้าวเหลืออยู่จักเปอร์เซ็นต์เหลือห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สิหมดแบตแล้ว เนี่ยบ่เห็นเลยนะครับเนาะ โอ้ยมืดตื้อเลย เดี๋ยวเปลี่ยนควานเจียวนะครับให้ ขับรถไถวันนี้ ไปแล้ว คือบ่เนาะคือบ่เนาะ ก็สวัสดีศูนย์คนนะครับ ยังไม่มีใครดูนะครับ <laughs> มีควานเจียวก็ลองเปลี่ยน อาชีพก็ฝึกงานไว้นะครับ เดี๋ยววันหน้าจะได้เป็นของตัวเองนะครับ ก็จะได้ทำเป็นนะครับ ขับเป็นนะครับไถนา อืมยาวอย่างเดียว ยกหางช่วยมันหน่อย ยกหางขึ้นช่วยมันหน่อยหน่อย ยกหางช่วยมันเอาเลี่ยงเลี่ยงหางช่วยมันเวลามันติดยกหางขึ้นเลย อ่าเปลี่ยนมาเนาะครับเนาะ ควานเจียวนะครับ
ไปไหนแล้ว
<laughs> ยกหางวิ่งไปเลยยกหางวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย ไม่ต้องไม่เอายกหางยกหางขึ้นแล้วก็วิ่งไป
ฮะ
ยกหางขึ้น เออ เออแล้ววิ่งไปเลย ไม่ไม่ต้อง เอาไปแล้ว เดี๋ยวเอาได้อยู่โอ้คืออยู่ คือ คันเจียวของเรานะครับ โอ้แนวไม่เห็นเลยนะครับเนาะแบตที่เมิดแล้ว มันตัดนะครับ เนี่ยไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นหุงเลย ให้ควาญเจียวลองขับอยู่นะครับ เกือบรถติดนะครับเมื่อกี้นี่ โอ้ยเนาะเป็นจังไหนเนาะนี่เนาะ ไปเลยไปเลยไปนู่นแหละ สวัสดีทั้งสามท่านนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับควาญเจียว ขับรถไถนะครับวันนี้ นะลองเปลี่ยน บรรยากาศนะครับฝึกอาชีพไปด้วยนะครับ ฝึกอาชีพ ในการขับรถไถนะครับ จักจะเป็นยังไงเนาะบัดนี้เนาะ อะไร เป็นไร
ทำยาก
โอ้ หันได้บ่ โทรศัพท์มันจะตัดแล้วนะเนี่ยมองไม่เห็นเลย
ฮะ ได้ไหม
เออ มันจะเจอเลย
เห็นอยู่ก็แบตจะหมดไง
เออเนี่ยเอา
ไปต่อเนี่ยตรงนี้แล้วก็ล็อกนึง
เออเอา ทดสอบต่อไปนะครับ นี่มันปรับที่นาของเรานะครับ ไถนา เก็บเสร็จแล้วนะครับ มีแค่ล็อกเดียวตรงนี้ก็เสร็จแล้ว ให้น้องใหม่ของเราประเดิมนะครับ ลองฝึกอาชีพ โอ้ยแบตก็สิหมดแนมก็บ่เห็นนะครับเนาะพี่น้อง มืดตื้อๆเลยนะครับ ตาก็บ่ค่อยดีนะครับ อ้าวไปแล้ว สวัสดีทั้งหกท่านนะครับ ก็รับชมไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าจังไหนนะครับขับรถไถ โอเคนะครับ อ่า ทดสอบควานเจียวนะครับ อีกบทบาทหนึ่งนะฮะของควานเจียวนะครับหลากหลาย อาชีพนะครับ ฝึกไว้ในตัวนะครับเผื่อเป็นอนาคตข้างหน้านะครับ จะได้เป็นชาวไร่ชาวนากับเขานะครับอ่ะ ลองดูอ่ะมุนีคุยแล้วมุนีเอาเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะโอ้โอ้โอ้ โอ้สิ่งเขาหัวหน้าโอ้อันตรายเว้ย โอ้ขับรถสิ่งเว้ย โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่คนมันหน่อยถอยก่อน โอ้ยตายแล้ว มองไม่เห็นนะครับแบตมันใกล้จะหมดแล้วนะครับมันเลยตัด เหลืออยู่แค่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์นี่นะมั้งครับมัน มันจะบอสว่างให้นะครับมืดตึ๊ดตื้อเลย แต่พอจะมองเห็นอยู่นิดหน่อยนะครับพอเป็นลางๆนะโอ้ยคือผมตาบอด อ่ะใกล้เสร็จแล้วครับโอ้ ความพยายามนะครับอ๋อ อ่ะพอได้อยู่นะครับ โอ้คือคือคือ เสร็จจนได้นะครับโอ้ เขาทาเขาทาเว้ย เสร็จแล้วเสร็จแล้วทิศ โอ้มามามา พอพอเสร็จแล้ว โอ้ได้เยอะได้เยอะนะครับเนาะโอ้สำหรับพวกเจ้าของเรานะครับ เอา
ได้แล้วได้แล้วนี่
ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับผม ได้แล้ว
สวัสดีทั้งห้าท่านนะครับเมื่อกี้เป็นหกเจ็ด
ยังได้อยู่บ่
มองไม่เห็นนะครับได้เยอะได้เยอะ
ตรงนู้นอ่ะ แบตผมจะหมดไงแบตผมเหลือ
เนี่ย เอออ่ะ
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวผมจะไล่ต่อ
โอเค เออ
อ่ะ นะเรียบร้อยโอ้โหงานอย่างสวยครับงานอย่างสวย <laughs> อู้แบตไม่มีว่ะ ปิดไลฟ์ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ